เมื่อเราทำการจัดแบบในส่วนที่จะดึงไปสู่หน้า Layout หน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการเปิดหน้า Layout ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมก็มาที่หัวข้อ Layout Book นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือเนาะ ก็มาเปิดหน้ากระดาษที่เราต้องการจะดึงเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้เป็นแบบขยาย ทรี ดี นะครับ ก็เปิดหน้ากระดาษเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้ากระดาษพวกนี้เราสามารถทำการเปลี่ยนตัวหัวกระดาษมันได้นะครับ หรือตัว head นะครับ title head ได้นะครับ เราสามารถทำการเปลี่ยนเป็นไซส์กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะนะครับ หรือจะเป็นส่วนของกระดาษ เอ สอง ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของตัว title head ตรงนี้นะครับ เราสามารถทำการดึงมาจากไฟล์ แคด ได้เลยนะ ดึง ดึงเข้ามาแล้วก็เอามาใช้ในส่วนของตัว ARCHICAD ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นตัว เอ สาม title box ละกันนะครับ เสร็จแล้วผมก็เปิดตรงหน้า Project Map ได้เลยครับ แล้วก็ดึงในส่วนของตัวแบบขยายที่ผมสร้างขึ้นมาเนาะตอนแรกนะครับ ดึงเข้ามาได้เลยครับ ลากเข้ามาวางได้เลยนะ อันนี้ drag and drop ได้เลยครับ ส่วนตัวโปรแกรมก็ทำการประมวลผลนะ ตอนนี้ก็เห็นไหมแบบเราดึงเข้ามาก็เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นมาแบบขยายที่ดีเนาะหนึ่งต่อร้อยครับ สเกลหนึ่งต่อร้อย เราก็สามารถทำการเปลี่ยนสเกลได้นะครับ โดยคลิกที่ตัวมันนะ เรามาที่เปลี่ยนสเกลด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนสเกลตัวงานให้มันใหญ่ขึ้น ก็ต้องลดสเกลลงนะครับ ก็ผมสมมติผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าละกันนะถ้าเกิดมันไม่มีนะครับ เราสามารถทำการกด custom ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ เจ็ดสิบห้า เสร็จแล้วกดโอเคไปนะครับ นี่ สมมติว่าเกิดมันยังใหญ่ไม่พอ เราสามารถทำการเลือกได้เลยนะตะกี้งั้นผมเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อห้าสิบละกัน ก็คลิกที่หนึ่งต่อห้าสิบได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวงานก็ทำการขยายให้นะครับ แล้วก็เพิ่มกรอบอะไรได้หมดเลยนะตรงนี้ ส่วน ส่วนของตัวเส้นปะที่ละ layout ที่เราดึงเข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะปริ้นไม่ติดแล้วเนาะ เราก็จัดวางให้สวยงามแล้วกันนะครับ แล้วก็ชื่อในส่วนตรงนี้ เราก็สามารถทำการลากเปลี่ยนตัวชื่อได้เหมือนกันนะครับ นี่เราก็ได้ส่วนของตัวหน้ากระดาษแบบขยายที่ดีที่เราทำการสร้างมาอยู่แล้ว เราดึงเข้ามาหน้ากระดาษได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นตัวอย่างงานพวกงานโครงสร้างก็ได้เหมือนกันนะ พวกแบบขยายโครงสร้างคานอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวอย่างงานของตัวหน้า Drawing นะครับ ที่ส่วนตัวโปรแกรม ARCHICAD นะครับ